มาครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วเนื้อบักตาลงามๆครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องหลังจากมื้อวานเนาะพี่น้องเนาะ ได้เฮ็ดบักตาลมานะครับผมตอนนี้ได้เนื้อบักตาลเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อยู่ในห่อผ้าสีขาวนี่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็สิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งเนื้อนะครับผมเดี๋ยวสิเอาไปแกะนะครับผมว่าเนื้อเนี่ย สิได้เนื้อที่ดีที่งาม ที่มีคุณภาพบ่นะครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ หอยตอกตอตองตอนอยู่นี่ครับพี่น้อง เพราะว่าต้องให้น้ำสะเด็ดนะครับผม น้ำน้ำมันออกหมดนะครับน้ำบักตาลออกหมดจังสิเหลือเนื้อบักตาลนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยครับว่า เนื้อบักตาลสิเป็นแนวใดนะครับพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยวก็สิ เปิดออกนะครับพี่น้องครับ ก็สิแมลงที่เกี่ยวที่ที่อยู่น้ำเนื้อบักตาลนะครับพี่น้องเราก็จะค่อยเอาออกเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นธรรมชาตินะครับแมลงนี่สิมักอยู่กับเนื้อบักตาลนะครับนี่ครับพี่น้องเนื้อบักตาลนะครับผม ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้องเนาะ กรองเรียบร้อยนะครับด้วยผ้าขาวนะครับผมมัดทิมไว้เมื่อคืนพี่น้องครับผม ได้เนื้อบักตาลนี่ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องชมเนื้อบักตาลนะครับ เหลืองๆงามๆครับ ครับพี่น้องครับ หลังจากเนื้อบักตาลนี่นะครับเฮาได้เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็สิเก็บนะครับ ไว้ในตู้เย็นซะก่อนนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวพักไว้สักคืนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็สิเอาไปให้ ให้เอื้อยนะครับผม เพิ่นเฮ็ดขนมตาลนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเอ่อ ห่อที่สองนะครับห่อผ้าห่อที่สองนะครับสิเปิดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเปิดห่อผ้าห่อสองนะพี่น้องครับผม อาจจะมีแมลงตัวดำๆนะครับแมลงที่เกี่ยวกับ มักมักอยู่น้ำบักตาลนะพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องครับ อันนี้ห่อสองห่อผ้าห่อสองนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าเนื้อนะครับ น่าพอใจนะครับพี่น้องครับ กว่าสิได้ขั้นตอนเนื้อเนื้อตาลนี่ครับก็ใส่เวลานะครับในการยี่เนื้อมันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่มือนะครับพี่น้องครับเพราะว่า มันต้อง มันต้องเอาเนื้อออกให้หมดนะครับพี่น้องครับเนื้อบักตาลนะครับ เพราะว่าเครื่องนี่บ่ทันมีครับในการเอาเนื้อบักตาลออกนะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับ สำหรับเนื้อตาลนี่ก็เอาไปเฮ็ดขนมซะนะครับ พี่น้องขนมบักตาลนะครับ ผมขนมตาลนะครับ ผม บางคนอาจจะเป็นเอ่อ เฮ็ดใส่กับข้าวเหนียวนะครับ ผมหรือว่าเฮ็ดเป็นกระทงนะครับ ผมนี่ครับเอามาฝากพี่น้องพี่น้องเนาะบักตาลนะครับ ผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ